มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ประกอบด้วยคณะในกลุ่มสุขศาสตร์ดังนี้ คณะแพทยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ และคณะสาธารณสุขศาสตร์ เดิมทีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีโครงการก่อตั้งคณะเภสัชศาสตร์มายาวนาน แต่ประสบอุปสรรคต่างๆในการก่อตั้ง ทำให้คณะเภสัชศาสตร์ได้เลื่อนการก่อตั้งเรื่อยมา แต่จากความร่วมมือของผู้บริหารมหาวิทยาลัย ทำให้ในที่สุด คณะเภสัชศาสตร์ได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการ ณ วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2555 ปัจจุบันคณะเภสัชศาสตร์มีสำนักงานที่ทำการชั่วคราว ตั้งอยู่ที่อาคารบร.5 ชั้น 3 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต และในปีงบประมาณ 2556 มหาวิทยาลัยเตรียมการออกแบบการก่อสร้างอาคารเรียนและปฏิบัติการรวม ซึ่งเป็นอาคารสูง 10 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยภายในอาคารทั้งสิ้นประมาณ 32,000 ตารางเมตร ซึ่งเป็นการเน้นการใช้ประโยชน์ร่วมกัน ประกอบด้วย 3 คณะใหม่และ 5 คณะเดิมในกลุ่มสุขศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เติบโตขึ้นและมีโครงสร้างที่ดีเยี่ยม โดยมีบุคลากรที่มีคุณภาพและคณาจารย์ ซึ่งส่วนใหญ่จบปริญญาเอกและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง จากความต้องการการสอบเข้าในปีการศึกษา 2556 ของนักเรียนผ่านระบบ Admission พบว่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีอัตราการแข่งขันสอบเข้าในอัตราส่วน 1:57 ซึ่งสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยทั้งนี้นักศึกษารุ่นแรกที่เข้าศึกษาในหลักสูตรมีจำนวนทั้งสิ้น 23 คน คณะเภสัชศาสตร์มีกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่นกิจกรรมส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจในบทบาทวิชาชีพ กิจกรรมทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อสานความอบอุ่นความผูกพันระหว่างเพื่อน ครู อาจารย์ และสถาบัน นอกจากนี้ยังเชื่อมโยงความผูกพันระหว่างเพื่อนในกลุ่มสุขศาสตร์อื่นๆในมหาวิทยาลัย และเพื่อนๆคณะเภสัชศาสตร์นอกมหาวิทยาลัย ซึ่งล้วนแต่ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
วิชาชีพเภสัชศาสตร์นะครับเป็นวิชาชีพที่เกี่ยวกับระบบยานะครับเริ่มตั้งแต่การจัดหายา การผลิตยา <coughs> การกระจายยา แล้วก็การใช้ยานะครับในบริบทของระบบยานั้นเนี่ยนะฮะก็ จะต้องมีผู้ที่รับผิดชอบนะเภสัชกรจะเป็นผู้ที่ เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีบทบาท ในเรื่องเกี่ยวกับยานะให้กับสังคมนะครับในประเทศเราเนี่ย นะฮะ จำนวนเภสัชกรต่อประชากรเนี่ยนะฮะยังค่อนข้างที่จะมีตัวเลขที่สูงนะฮะคือ 1 ต่อประมาณ 7,000 คน ในขณะที่ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยจะมีตัวเลขนี้อยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 2,000 นะครับซึ่งใน 10 ปีข้างหน้านั้นเนี่ยนะฮะสภาเภสัชกรรม และก็องค์กรวิชาชีพ ทางด้านยาเนี่ยพยายามที่จะให้ ตัวเลขนี้นะฮะลดลงมาให้มันใกล้เคียงกับประเทศที่เจริญแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความต้องการเภสัชกร สำหรับประเทศเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะในอีก 10 ปีข้างหน้า
สวัสดีค่ะนักศึกษาเภสัชศาสตร์สุชาดาอ่ำโพค่ะปี2ก็สำหรับการเรียนในคณะก็มีความสุขดีค่ะแบบว่าเพื่อนๆอยู่ในคณะเราเป็นคณะเล็กอะค่ะเราบอกกับว่ามีคนน้อยทุกคนในคณะก็จะสนิทกันเวลาแบบมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็จะแบบช่วยกันทำหลายๆคนช่วยกันทำแล้วมธ.ก็จะแบบเหมือนมีกิจกรรมเยอะอะค่ะเวลาที่เราทำงานอย่างเงี้ยก็จะมีรุ่นพี่หลากหลายคณะมาช่วยทำงานบ้างเราอยู่กันแบบเหมือนเป็นพี่เป็นน้องค่ะทุกคณะ ธรรมศาสตร์มันจะมีคำพูดอันนึงที่บอกว่าแบบเสรีภาพทุกตารางนิ้วอะค่ะทุกคนแบบสิทธิเสรีภาพเท่ากันทุกคนก็เลยจะเหมือนเพื่อนกันมากกว่าค่ะว่ารุ่นพี่อะไรแต่ละคณะอะไรอย่างเงี้ย กับอาจารย์ก็อาจารย์น่ารักค่ะแบบว่าดูแลเอาใจใส่ดีทุกคนเลยเวลาเรียนแบบมีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะคอยแนะนำเป็นที่ปรึกษาให้แบบทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาเภสัชศาสตร์ปานวรรณ ยมไพบูลย์ค่ะ ก็ความรู้สึกต่อคณะนะคะโดยที่เป็นรุ่นที่หนึ่งก็เลยจะไม่มีรุ่นพี่ ประจำคณะ แต่ว่าจะมีรุ่นพี่จากคณะอื่นค่ะคือคณะสุขศาสตร์ ก็จะมีแพทย์ทันตะพยาบาลสหเวชสาธารณสุขค่ะ มาช่วยดูแลตั้งแต่วันสัมภาษณ์ วัน รับน้องวันประถมนิเทศพี่เขาก็จะมาช่วยดูแลแทนแล้วก็ อาจารย์ที่คณะก็น่ารักมากๆเขาจะให้คำแนะนำทุกอย่างทั้งเรื่องการเรียนการดำเนินชีวิตแบบสามารถไปปรึกษาอาจารย์ได้ทุกเมื่อเลยค่ะ
วิชาชีพเภสัชกรรม ยังคงเป็นวิชาชีพที่ยังเป็นที่ต้องการในสังคมไทยเป็นอย่างมาก อีกทั้งในปีพุทธศักราช 2558 การเปิดเขตการค้าเสรีของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกนั้น จะได้รับผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน ทั้งทางด้านสาธารณสุข และมีความต้องการกำลังคนด้านนี้เพิ่มมากขึ้น ทางคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีความพร้อมและมีศักยภาพที่จะผลิตเภสัชกรที่ดี มีคุณภาพออกสู่สังคม อีกทั้งมีความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยอื่น ๆ และแหล่งฝึกปฏิบัติงานต่างๆ นอกจากนี้ทางคณะเภสัชศาสตร์ยังมีการเพิ่มศักยภาพของอาจารย์ โดยการขยายอัตรากำลังของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นทำให้ปีการศึกษา 2557 ทางคณะมีแผนเปิดรับนักศึกษาเพิ่มจำนวนขึ้นเป็น 40 คน คณะเภสัชศาสตร์มี 1 หลักสูตรการศึกษา แบ่งเป็น 2 สาขาคือ สาขาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม Pharmaceutical Science สาขาบริบาลเภสัชกรรม Pharmaceutical Care และในปี พ.ศ. 2557 คณะเภสัชศาสตร์ได้จัดตั้งสถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชน ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติการสำหรับให้นักศึกษาฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพ ในการให้บริการความรู้เรื่องยาแก่ชุมชน โดยนำความรู้ที่ได้จากห้องเรียนไปใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้ชุมชนรอบตัวเข้มแข็งขึ้น และพัฒนาก้าวไปพร้อมกันกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ให้สมกับวลีที่ว่าฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน
นะครับ สำหรับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะในฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตบัณฑิตนะครับการเรียนการสอนการบริการวิชาการการวิจัย ก็ในฐานะที่เป็นมหาลัยของรัฐเนี่ยที่จะต้องมีหน้าที่ผลิต บัณฑิตให้ตรงตามความต้องการของประเทศชาตินะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาลัยธรรมศาสตร์ก็จะมีคณะนะครับที่เกี่ยวกับทางด้าน วิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยถึง 5 คณะคือคณะแพทยศาสตร์นะคณะพยาบาล คณะสหเวชยศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ และก็คณะ สาธารณสุขศาสตร์นะครับซึ่งในภาพรวมของมหาลัยธรรมศาสตร์นั้นเนี่ยมีความแข็งแกร่งทางด้านสุขศาสตร์นะค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับต้นๆของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็น จุดที่ดีนะฮะในการเริ่มต้นของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นคณะใหม่นะก็จะได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็มีแหล่งฝึกงานโดยเฉพาะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็จะเป็นแหล่งฝึกงานที่ดีนะครับสำหรับ นักศึกษาเภสัชศาสตร์ในอนาคตนะครับ คณะเภสัชศาสตร์ถึงจะเป็นคณะใหม่นะครับเพิ่งจะเปิดได้2 ปีกว่าๆนะครับแต่ว่าในปีแรกที่เรารับนักศึกษานะซึ่งแม้ว่าเราจะมีนักศึกษาอยู่ค่อนข้างน้อยคือ 23 คนเนี่ยเราได้รับการ คัดเลือกนะครับแล้วก็ได้รับการนิยมได้รับความนิยมสูงสุดจากนักเรียนนะฮะ ในระบบการ คัดเลือกในระบบ admission กลางเนี่ยในอัตราส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับคือ1 ต่อ 57นะฮะเป็นอันดับ 1 ของประเทศในปี 2556 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะผลักดันให้กับ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะในการพัฒนาทางด้านวิชาชีพเภสัชศาสตร์ของประเทศเนี่ยนะฮะให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้นะครับในนามของคณาจารย์และบุคลากรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทุกท่านเนี่ยนะฮะก็จะต้อง ขอขอบคุณนะครับ คณะต่างๆในกลุ่มสุขศาสตร์ที่ให้การสนับสนุนนะฮะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับคณะเราเป็นอย่างดีนะครับและในนามของบุคลากรทุกท่านนะฮะของคณะเราเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะผลักดันนะครับให้คณะมีความเจริญก้าวหน้าเติบโต แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
เขียวมะกอกไม่เคยหลอกลวงใคร เขียวแต่ละใบยังใสสดโสภี แล้วเติบโตแตกใบจนเต็มแผ่นดิน มอบชีวิตเป็นผลพืชแด่ประชา จะอยู่ที่ใดใจผูกพันอันความรักนั้นไม่สางซาเปรียบดังสายธาราแห่งน้องพี่ ด้ว อุดมการณ์อันมั่นคงจะเทิดธงวิชาชีพนี้เพื่อศักดิ์ศรีของเราเภสัชกร ขอพ้องเพื่อนจงเป็นเช่นเม็ดทราย ที่กลนกลายมีหลายหลากทั้งนาคร แล้วร่วมกันเป็นพลังสร้างเกียรติกำจรเภสัชกรจะไว้ชื่อคู่ดินฟ้า จะอยู่ทินใดใจผูกพันอันความรักนั้นไม่สางซาเปรียบดังสายธาราแห่งน้องพี่ ด้วยอุดมการณ์อันมั่นคงจะเทิดธงวิชาชีพนี้เพื่อศักดิ์ศรีของเราเภสัชกร